ฮัลโหล สวัสดีนะครับทุกท่านนะฮะที่รับชมอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็ตามหัวข้อเลยนะครับ มีใครอยากคุยเรื่อง MG3 Hybrid Plus ไหมฮะ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่กับ MG3 Hybrid Plus นั่นเองนะครับ เพิ่งเอารถไป ทดลองรีวิวมานั่นเองนะฮะ มืดไปหน่อยหนึ่งนะ มันไม่ค่อยสว่างสักเท่าไหร่ มันมืดไปหน่อยนึง มีใครอยากคุยไหมฮะ เรื่องความประหยัดของ MG3 Hybrid Plus มีใครใช้รุ่นนี้อยู่เนี่ยก็เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับ <coughs> ก็วันนี้เนี่ย ขับไปที่จังหวัดนครสวรรค์มานั่นเองนะฮะ ก็ถือว่า โอเคนะ ขับสนุกดีนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมก็ใช้ทำธุระในเมืองมาแล้วนะฮะ ก็เข้าไปทำธุระในเมือง2ที่อะไรประมาณนี้นะครับ ทำธุระเสร็จเนี่ยแน่นอนฮะก็กลับมากินข้าวแถวบ้านนะครับ แล้วก็วนรถเล่นอยู่แถวบ้านเนี่ย 2-3 รอบ แล้วรถก็ติดด้วยนะ ระหว่างที่ไปทำธุระในเมืองแล้วก็กลับมาบ้านเนี่ย ต่อจากนั้นเนี่ยเห็นว่าน้ำมันมันยังไม่ยุบเยอะสักเท่าไหร่นะ ก็เลยแน่นอนฮะขับรถเล่นไปที่จังหวัดชลบุรีนั่นเอง ก็ไปถึงชลบุรีก็ไม่ได้ทำอะไรนะ ก็ขับไปถึงก็ไปจอดที่ปั๊ม แล้วก็มานั่งอัดคลิปนิดนึงนะ พูดเกี่ยวกับนอกรถนะฮะ แล้วก็ขับดูว่าเวลาวิ่งไปชลบุรีเนี่ย ความรู้สึกของตัวรถเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างก็แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ขับกลับมานั่นเองนะฮะ มาใครอยากถามอะไรก็ถามมาได้เลยนะครับ เกี่ยวกับ MG3 Hybrid Plus ตอนนี้ผมเอาไปขับทดสอบรีวิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เป็นครั้งแรกด้วยนะที่ได้เอามาขับนะครับ ก็ถือว่าประทับใจดีกับ MG3 Hybrid Plus มันจะมืดๆหน่อยครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยพูดอยู่ในรถนะฮะ แล้วก็มันไม่ได้มีไฟเตรียมไว้อะนะตอนนี้ก็เลยใช้ไฟของรถ โดยเฉพาะนะครับ อะไรประมาณนี้ ก็มีใครรับชมอยู่ณตอนนี้นะฮะ อยากถามอะไรก็ถามมาได้เลยนะครับณตอนนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์แป๊บเดียวจริงๆ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันมันจะหมดด้วยอะไรประมาณนี้นะฮะ ติดเครื่องทิ้งไว้นะครับ ก็สรุปคร่าวๆแบบนี้ด้วยกันนะ เอาแบบรวบรัดและกันสำหรับ MG3 Hybrid Plus คันนี้นะฮะ ถือว่าเป็นรถ แฮชแบ็ก สไตล์ B segment นั่นเองนะฮะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นรถแบบขนาดกระทัดรัดนะ ขับในเมืองเหมาะอย่างยิ่งเลยนะ เพราะว่าซอกแซกได้ง่ายนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยขับในเมืองมาด้วยขับในเมืองเนี่ยด้วยความมันเป็นไฮบริดอะนะ แน่นอนครับ อัตราประหยัดน้ำมันเนี่ย 16 โลลิตร 17 โลลิตร 18 โลลิตรเนี่ยคุณมีให้เห็นแน่นอนฮะ วันที่ผมขับไปรับรถจากรามคำแหงเนี่ยมาแถวบ้านผมเนี่ยได้ 18 โลลิตรนะ ทั้งที่ไปตอนเย็นนะครับ ประมาณ 5 โมงเย็นเนี่ย คิดดูดิ รถติดด้วย ยังได้ 18 โลลิตรเลย แล้วก็ขับไปชลบุรีเนี่ยได้ 19 โลลิตร กลับจากชลบุรีมาเนี่ยผมก็ไปที่ อีกวันนึงเนี่ยผมก็ขับไปที่นครสวรรค์นั่นเองนะฮะไปซื้อขนมที่นครสวรรค์ต้องเรียกได้ว่าซื้อขนมไกลมากเลยนะที่นครสวรรค์ ก็ความเร็วที่ใช้เนี่ย ระหว่างทางที่ไปเนี่ยไปใช้เส้นมอเตอร์เวย์นะไม่ได้ขึ้นทางด่วนถ้าเกิดขึ้นทางด่วนเนี่ย จะใกล้กว่าผมไม่อยากใกล้นะฮะอยากอ้อมไปประมาณสัก20กว่าโลมั้ง ก็เลยไปมอเตอร์เวย์นั่นเองนะฮะ ก็ความเร็วที่ใช้อยู่เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก100 90 110 120 บางทีก็มี130 140 บ้างนะครับในช่วงของสายเอเชียนะแต่ว่าแป๊บหนึ่งเพราะว่ามันมีด่านตรวจนั่นเองนะฮะ ก็ขับไปถึงที่จังหวัดนครสวรรค์ไปซื้อขนมเสร็จเนี่ยเชื่อไหม ได้20โลลิตรนะ คิดดูแล้วกัน แต่ขากลับมาเนี่ยก็ใช้ความเร็วประมาณสัก115 120อะไรประมาณนี้120กว่าๆเนี่ย ปุ๊บปั๊บเสร็จสับเนี่ยกลับมาถึงบ้านเนี่ยได้ประมาณอยู่ที่22กิโลเมตร ได้ประมาณอยู่ที่22โลลิตรนั่นเองนะครับ ผมก็ถือว่ามันก็โอเคนะ ก็ประหยัดดีอ่ะวิ่งทางไกลนะครับ คือต้องบอกอย่างนี้เอาแบบรวบรัดเลยแล้วกันนะ วิ่งในเมืองอ่ะเหมาะประหยัดดี16 17 18โลลิตรเนี่ยมีให้เห็นแน่นอนแต่ถ้าเกิดเนี่ยวิ่งต่างจังหวัดเนี่ยประหยัดกว่าได้20โลลิตร21 22โลลิตรบ้างอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็มาเล่าสู่กันฟังนิดนึงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีแสงนะมันมองไม่ค่อยเห็นหน้าถูกไหม มาเดี๋ยวให้ดูหน้าจอมันหน่อย นี่ก็เป็นจอมาตรวัดนั่นเองนะฮะ หรือว่าแดชบอร์ดนั่นเองนะจอตัวนี้เนี่ยมีขนาด7นิ้วนั่นเองนะครับก็บอกค่าต่างๆนะฮะ นี่ก็เป็น เวลาเราไปไหนมาไหนเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยมันก็จะบอกสถานะนะว่าวิ่งมากี่โลแล้วมีอัตราการกินน้ำมันอยู่ที่กี่โลลิตรนะครับมันจะขึ้นอย่างนี้เลยนะฮะ ซึ่งเวลามันผ่านไปสักกี่ชั่วโมงเนี่ยจำไม่ได้แล้วมันก็จะลบ reset เป็นศูนย์ให้เองแต่ว่าไอ้ค่าที่เราจะดูหลักๆเนี่ยก็อยู่ที่ตรงนี้นะฮะ เนี่ย total รวมอยู่ที่ตรงนี้เนี่ยอย่างที่ผมวิ่งมาเนี่ยตลอดทั้งไปชลบุรีวิ่งในเมืองแล้วก็ไปนครสวรรค์เนี่ยอยู่ที่624กิโลเมตรนะครับอัตราการสิ้นเปลืองตอนนี้อยู่ที่21โลลิตรนั่นเองตอนแรกมันได้22นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยติดเครื่องทิ้งไว้นะครับ ก็ดูได้หมดเลยนะฮะตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็น energy flow นะ ระบบการไหลเวียนของพลังงานการถ่ายเทพลังงานนั่นเองนะครับอะไรประมาณนี้นะ power information นะการทำงานนะฮะอะไรประมาณต่างๆรวมถึงตรงนี้ด้วยนะครับนี่ ในส่วนของลมยางก็ดูได้นะตรงนี้นะฮะ เนี่ยสวิตอะไรก็กดเข้าไปดูได้หมดเลยนะครับ ประมาณนี้ ส่วนจอ Center Screen ตัวนี้เนี่ยมีขนาดอยู่ที่ 10.75 นิ้วนะฮะ ก็แน่นอนครับเป็นแหล่งรวบรวมสาระบันเทิงต่างๆ แล้วก็ระบบควบคุมรถต่างๆนะฮะเนี่ยประมาณนี้ เห็นไหม อันนี้ก็เป็น Energy ในการ regen พลังงานขึ้นมานั่นเองนะ จะเอาเป็นแบบต่ำแบบกลางหรือว่าแบบ High นั่นเอง นี่ก็เกี่ยวกับ lamp พวกไฟต่างๆนะฮะนี่ประมาณนี้ตั้งค่าในนี้ได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น Driving Assistant ระบบช่วยเหลือการขับขี่นั่นเองนะฮะ นี่คุณจะเอาเป็นแบบไหน Traction Control จะเปิดหรือปิดก็กดตรงนี้ได้นะ อะไรประมาณนี้ เลนฮะ แจ้งเตือนการออกนอกเลนเอายังไงเปิดหรือปิดยังไงก็ได้หมดเลย แจ้งเตือนการชนด้านหน้านะครับ Front Collision Assist นั่นเองนะ แจ้งเตือนการชนด้านหน้า นี่ก็เป็นระบบIntelligent นะฮะ Adaptive Cruise Control อะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยง่ายๆนะ มาตั้งค่าในนี้ได้หมดเลย ส่วนตรงนี้ก็เป็นกล้อง 360 องศา แต่ตอนนี้มันมืดแล้วนะฮะ กลางคืนก็มองได้แบบประมาณนี้ แต่ว่าตอนกลางวันนั้นต้องบอกว่าก็ชัดเหมือนกัน ก็ดีเหมือนกันนะสำหรับกล้องตัวนี้ ประมาณนี้นะฮะ แต่แอร์เย็นมากเลยนะ ไอ้เจ้า Mg3 Hybrid Plus คันนี้เนี่ย แอร์ตอนหน้าเนี่ยเย็น เนี่ยก็ธรรมดานะฮะ ตรงนี้ก็ควบคุมอะไรต่างๆ ส่วนตรงนี้ก็เป็นAdaptive Cruise Control นั่นเองนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะคะ ใครอยากคุยอะไรถามอะไรก็ถามมาได้เลยนะครับนะตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะไปแล้วนะครับ วันนี้มาไลฟ์แป๊บเดียว โอเค ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเกียร์นั่นเองนะ หมุนเอานะครับ เดินหน้าเกียร์ว่างถอยหลัง กดลงไปตรงนี้ก็ P พักจอด นี่ก็เป็นเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold แล้วนี่ก็เป็นโหมด อ่ะ ลืมบอกไปโหมดมีให้เลือกอยู่ 3 โหมดด้วยกันนะครับ เดี๋ยวกดให้ดูเลย มี Sport Eco Normal นั่นเองนะฮะ นี่ดูตรงนี้นะ แต่ที่ผมเอารถไปวิ่งมาเนี่ย ผมใช้เป็นโหมด normal ตลอดเลยนะครับ ประมาณนี้ เนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวไลฟ์แค่นี้ก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับ มันมืดมองไม่ค่อยเห็นอะไรนะฮะ ก็เดี๋ยวอย่าลืมดูคลิปกันแล้วกันนะฮะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอเค บ๊ายบาย